อึ๊บเจออึ๊บอึ๊บอึ๊บใส่ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงลงไปทางไหนต่อซ้ายหรือขวา ซ้ายแหละ เข้ามาแล้ว ข้างล่างสำรวจแล้วใช่ป่ะ อยู่ไหนวะ
เองว่ายมาตามจีใช่ป่ะแล้วเองก็จะเจอเองก็จะเจอที่มันให้ให้เป็นสูดอากาศแบบลอยคออ่ะ
โอ้ อืม
และเองก็กระโดดขึ้นสักทางหนึ่งอ่ะระวังกับดักนะเพราะมันมีแบบพวกน็อตอะไรพวกนี้เยอะมากเลยมันมีเชือกไอ้นี่ด้วยนะไว้แบบให้เราถ้าเราเดินมันจะโดนอ่ะ
อ๋อแท็บไปทางนี้ต่อเสร็จปุ๊บกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น
มันจะมีท่อแดง
อีโอ้ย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 แล้วมันจะขึ้นไปไหมเนี่ย อ๋อมันกระโดดขึ้นได้ด้วย
ๆใช่
อ๋อป้าตาลโอ้โหป้าตาลเราน่ารักจังเลยครับ โอ้โอ้โห สวัสดีครับป้าตาลไปกลับบ้านเรากันดีกว่า
มึงเอา
ทางกลับนี่ก็โคตรน่ารักเลยเย้ยในที่สุดเราก็ได้แบกศพป้าตาลแล้วเราควรย้ายที่จอดเรือมาจอดตรงตรงกลางให้เลยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องว่ายไกลมันไม่ใช่แพแล้วมันคือเรือเรือขนาดใหญ่พิเศษอะมูฟกันสักนิดนึงเพื่อจิตใจแจ่มใสเราได้แบบไม่ต้องเดินไม่ต้องว่ายน้ำกันไกล นี่ต้องไปจอดตรงกลางต้องไปจอดตรงกลาง
ใครมันมาย้ายของไอ้นี่กูวะใคร
ไม่มีหรอกเจ้าคิดไปเองเจ้าอาจจะมโนภาพก็ได้
แล้วเราต้องลงตรงไหนอะทางเนี้ย
แล้วหนึ่งเดชเดี๋ยวขอเอาหัวหันหัวเรือเข้าไปกันเรือเราจะเข้าพอดีช่องวะเนี่ย
ไม่ไม่เข้าติด
ติดทั้งสองฝั่งวะ <laughs> เรือเราใหญ่เกินไป
มึงจะทิ้งก็ไม่ได้นะเครื่องมอเตอร์มึงเยอะชิบหาย
ก็ค่อยเก็บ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 ใส่ใส่กล่องเหมือนคนอื่นเนี่ยทำกล่องยาวๆไงป่ะพร้อมยังกินน้ำปัสสาวะเรียบร้อยเลยครับ ปิ้ว แล้วทางเข้ามันทางไหนวะชิบหายละจะกระโดดผิดทางไอ้เนี่ยเออใช่ฉันกระโดดผิดทาง แงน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  อ่ะถอดถอดถอดพวกนี้ออกก่อนกึบถอด zipline ออกด้วยอ๋อมันใส่ได้ทีละอย่างนะเนี่ย
ไฟฉายก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าเราใส่หมวกไปแล้ว
งั้นเราใส่ไฟฉายก่อนแล้วกัน
ไม่น่าเข้าได้นะมึง
โอ้ยเหี้ยโอ้ยกับดักนี้อีกแล้ว
โดนเชือกอีกแล้ว
เชือกมันอยู่ไหนอะ อ๋อ
นี่ไงเชือกมันต้อง กระโดด
อ่ะ
กระโดด
อ่ะ ไอทางนี้มันไปได้อะมันไม่ใช่ทางนี้อ่ะกับดักมันเยอะไปไหนวะเนี่ย อ่ะกระโดด แล้วก็โอ้กระโดดอีกโอ้ยเฮียกระโดดสองรอบเลยอ่ะอึบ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 ไอเฮียเลือดกู ไปยังไงต่อ กระโดดลงไปเลยเฮ้ยบูปริน สวัสดีครับบูปินอะไรอะได้ไฟฉายใหม่มาไฟฉายใหม่อะไรตอนนี้นี่กุญแจได้กุญแจแล้วนี่อย่าบอกนะว่ากูต้องออกทางทางเดิมที่กูเข้ามาเนี่ยไม่มีทางอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ เนี่ยเคยมีคนมานอนตรงนี้ด้วยไอคนทำกับดักเพราะว่าไอ้เหี้ย
น้ำกูเจอประตูมาแล้ว
เฮ้ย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 แป๊บนึงขอดูก่อนอ๋อเราอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมเกือบไป ว่ายไปเก็บของก่อน เอ้ามาแค่นี้เองเหรอเนี่ย อ๋อประตูประตูที่มันบอกว่าล็อกอยู่อ๋อเข้าใจแล้วเนี่ยเรือเราใหญ่มากเลยเนาะเย้เฮ แล้วเก็บบูปินไปหนูแล้วก็ใส่ไฟฉายใหม่อู้สว่างขึ้นเอ็กซ์ต้าเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเตาแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้าแล้วเจ้ไม่ต้องห่วงเตาไฟฟ้าใช้อะไรบ้างวะ เตาไฟฟ้าใช้แค่โอ้ยเฮียถูกปะครับเลย
แค่เตาเดียวพอ
นี่แล้วก็
บอกเอาเตาเดียวพอไม่ฟัง
นี่ จะใช้สองเตาจะปิ้งเรื่อยๆ
จะปิ้งเลยเวน
ก็ปิ้งปลายแล้วไงก่อนลงไปนี่เราใช้ไฟฟ้า อุ้ยหกอันเจ้เจ้เจ้เราปิ้งได้หกอัน
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาเนื้อมาปิ้งหมดเลยเหรอ
ใช่ <laughs> เราเข้าสู่ยุคไฟฟ้าอย่างเต็มตัวโอ้ยจะเช้าแล้วโอ้ยไม่ต้องนอนแล้วมั้งโอ้ย
go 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 go
Let it go จำว่าต้องต้องไปประตู G ก่อนปะ
เราเปิดแล้วไงเราเปิดออกมาแล้ว
นี่ประตูนี้ประตูด้านล่างนี้
แล้วไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
นี่ไงใช้ใช้กุญแจกับประตูนี้เออลงล่างสุดเลยอะ
มึงก็ลงมาไวเกิน
ไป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  อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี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 ้ยธนูได้ไหมใช้ธนู เข้ามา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  เข้ามา ยิงไม่ได้ว่ะ
โอ้ยติดติด
ไอ้เหี้ยอู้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 
โอ้ยเหี้ยหูมึงชนกูกระเด็นยังวะ
น่าว่าต้องฆ่าได้ ไม่งั้นมันจะเอ้าเฮ้ยมันทะมันทะลุไปที่แล้วอะ
ไม่หมด
มีฉลามจิ๋วด้วย
โอ้ยเหี้ยนี่ก็ชนกูจังเลยแต่เด้
ถังอะไร
ถังแดงๆตรงกลางอะ
ลอยมันมาชนเหรอ โยนใส่
กูใส่ไม่ได้
Few moments later.
ครับเอ่อออกซิเจนมาให้หน่อยสักอันนึง อือสุดยอดอ่าถังน้ำมันถังน้ำมัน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 ปุ๊บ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 จิ๊บจุ๊ยจิ๊บจุ๊ยมาเด้มาเด้
โอ้ยเหี้ย กูมา
มาเด้มาเด้เออหนึ่งเสาแตกแล้วเนี่ยหลบอยู่หลังเสาเนี่ยมาชนมาดิมึงชนมาดิเฮียฉลามหายไหนฉลามมันว่ายไปไหนแล้ววะมาเด้มาเด้เออสุดยอดแต่นี้ต้องชนหลายรอบว่ะเออมานี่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 
โอ้ยกูกูไอ้สัตว์ไม่ต้ ชนกูไอ้ ไหนอะไอ้เหี้ยอยู่ไหนล่ะ
อยู่ด้านล่างด้านล่างนี่นี่มาแล้วมาแล้วเจ๊เจ๊หลบหลังเสาจบหลังเสาเออมาข้างบนต่อไปข้างบนไปข้างบนเสาสุดท้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว หลบหลังเสาพยายามหลบหลังเสาเจ๊
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงชนกูทำไมกูจะเอาออกซิเจน
มันจะมาจากฝั่งไหนมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้ อีมันจะมาจากทางไหนมันจะมาจากไหนมันจะมาจากทางไหนหาก่อนอ่ามันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้หลบหลังเสาหลบหลังเสา
กูแล้วว้าว
ไม่หลบหลังเสาอ่ะทางไหนทางไหนทางไหนนี่ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ หลบหลังหลบหลังพยายามวนพยายามวนเฮ้ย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 
เอาแล้ว
เอ้ยอีกสองรอบอีกสองรอบโอ้ยรู้สึกเหนื่อย <laughs> เล่นเกมไม่เคยเหนื่อยเท่านี้มาก่อน
เฮ้ยมันมาแล้วเหี้ย
เออเจอเนื้อเหล็กแล้ว เออ เออเรียบร้อย เรียบร้อย มันตายแล้ว
ตายแล้วพี่นะไอ้หนู ขึ้นมาแล้วมันไปต่อไม่ได้อ๋อนี่ไงมีบันไดเลื่อน
เฮ้ย เจอกุญแจรถเคนแล้ว
นี่นะ
อ๋อประตู
กดได้นี่ไง
เฮ้ย คิดถึงเรือจังเลยโอ้ยคิดถึงเรือจังเลยโอ้ยไป นั่งไปคนเดียวก็ได้เจอยู่นี่นะ
หัวมาไปด้วย
เออสุดยอดเลย
กูก็ต้องมาเริ่มกระโดดน้ำหนึ่งขึ้นใหม่ๆอีกแล้วนะ
มาเล่นต่อนี่ก็ทิ้งคนใดคนหนึ่งอ่ะยืน เอ เอฟ เค สู้เขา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  สู้ <laughs> เอาแล้วมันมันต้องทิ้งของลงมาใต้น้ำแน่ๆเลยเสียกุญแจแล้วเสียกุญแจ
ต่อ
นั่นไงอ่าแล้วก็ทิ้งลงมา ตุบแปลว่ากูก็ต้องปีนขึ้นไปใหม่ เออไอ้เหี้ย
Three days later.
เอ้ยขวางแค่กุญแจเคนอันเดียวนี่มันช่างยากลำบากจริงโอ้มืดก็มืดโอ้ วิ่ง
เอาเอากูตกนั่นไงกูว่าแล้ว
ลงข้างล่างกันต่อเถอะ
เฮ้ยเหี้ยกูตกหลายชั้นเกินไปแล้วฉันเจอโน้ตฉันเจอบูปรินน้ำเอาบูปรินไปดูฉันดูไม่ออก
<laughs> ได้อะไรอ่ะ Advanced Battery ออกแบตเตอรี่ที่เก็บได้นานขึ้นอ๋อมันมันทำไมอาคารนี้มึงมีไฟได้ไงเนี่ย อาคารนี้มึงมีไฟใช้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยไป จอม
นี่
ประตูนี้เอ้า
ลงไปไหน
หมดแล้วดิถ้าอย่างนั้นน่ะเจ้ หมดแล้วมันหมดแล้วเย้ จบแล้วได้ชาร์จที่แบตเตอรี่แล้ว เออเหนื่อยว่ะ <laughs> มันอัปเดตอัปเดตใหญ่ขนาดนี้เหรอเนี่ย
แรกไอ้สัตว์โอ้ยมันมันไม่ให้ปักมันให้ตั้ง
ฮะไหนวางดิวาง
เนี่ยมันใหญ่
ไอ้เหี้ยรู้ที่วางแล้วเอาไว้บนหลังคาได้ปะเออเอาไว้บนหลังคาเดี๋ยว นี่ตั้งแบบนี้เลย
กูกำลังจัดการ
ตั้งให้มันโดดเด่นเข้าไป โอเค เดี๋ยวไปต่อใหม่ในจุดพิกัดต่อไปนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ของเรา หนึ่งพันแปดร้อย เมตรของเราเท่านั้น ก็คือเอาง่ายๆว่าในระหว่างทางผมจะไม่อัดนะครับ ผมก็จะเก็บไว้แค่ระหว่างที่เราได้ทัวร์ map เป็น point ต่างๆ เป็น mission ต่างๆแล้วกัน แค่นี้ก็โคตรนานแล้ว เดี๋ยวระหว่างล่องเรือก็ต้องไปนั่งเก็บ item เก็บของอีก
อัดตอนฆ่าปลาฉลามหรือเปล่า
อัด
ถ้ามึงไม่อัดกูจะโกรธมากๆเหมือนกัน
สตาร์ทเรือมุ่งหน้าไปตั้งพิกัดมุ่งหน้าก่อน ไม่อยู่แล้วที่เนี่ยไม่อยู่แล้ว คิดถึงพวกแก ไม่ถึงว่าคนอื่นอ่ะเดี๋ยวจะคิดถึงพวกแก แต่ฉันอ่ะไม่คิดแล้ว บ๊ายบาย บาย